ปีหน้าจะมีผลงานอะไรบ้างครับก็ัฒนาตัวเครับผมก็ตอนนี้นะครับปีหน้าจะมีซีรีส์เรื่อง Cherry Magic นะครับเอ Cherry Maho version v e r s i o นไทยครับแล้วยังมีแบบแฟนที่จะไปต่างประเทศอะไรอีกางเงี้ยไหครับผมก็มีมีงานที่อยากให้ทุกคนได้ลุ้นรอดูกันนะครับแล้วก็น่าจะมีไปต่างประเทศผมว่าปีหน้าก็จะเป็นน่าจะเป็นปีที่ได้เดินทางกันเยอะแล้วอะไรเงี้ยครับก็รอไปเจอแฟนๆต่างประเทศนะครับแล้วก็แฟนๆที่ไทยก็น่าจะได้เจอกันเยอะพอสมควรนะครับ แต่ปีนี้เป็นปีที่ดีของเราเหมือนปีหนึ่งนะเป็ปีที่ทุกปีเลยครับแต่ถ้าแบบเราด่วนนิ่งๆแต่งานเยอะยิ่งกว่าสุดตายอีกนะโอ้ยไม่ไม่ขนาดนั้นนะครับก็ผมก็มีงานเรื่อยๆแหละแล้วก็ผมว่าปีที่ดีสำหรับผมก็คือแบบอาจจะไม่ใช่แค่เรื่องงานแต่ว่าเราได้เรียนรู้ได้รู้จักตัวเองได้แบบทำความเข้าใจตัวเองแล้วก็มีความสุขกับเพื่อนๆรอบตัวเนี่ยผมว่าก็เนี่ยเป็นปีที่ดีเหมือนกันครับแล้วเราตั้งเป้าปีหน้าไว้ยังไงบ้างหรือว่าแบบจุดมุ่ของเราปีหน้าก็คาดว่า คิดว่าจะเป็นปีที่บาลานซ์ชีวิตได้ดีขึ้นระหว่างชีวิตการทํางานกับชีวิตส่วนตัวครับคิดว่าน่าจะมีเวลางานก็จะโฟกัสกับงานมากขึ้นเรื่องส่วนตัวก็คิดว่าน่าจะไปอยากจะออกไปพักผ่อนไปเที่ยวอะไรมากขึ้นเพราะาอย่างปลายปีที่มีโอกาสไปต่างประเทศไปดูปใบไม้เปลี่ยนสีที่ญี่ปุ่นอะไรเงี้ย <c oughs> ก็ตอนมีช่วงก่อนที่จะไปรู้สึกว่าแบบเหนื่อยเหนื่อยมากเลยแล้วก็เหมือนแบบไม่ค่อยหมดไฟนิดนึงอนะไราเงี้ยแต่พอไปรู้สึกว่ามันเติมพลังให้เรามากการได้ออกไปแบบเดินเล่นถ่ายรูปอะไรเงี้ยครับก็มีความสุขมากก็กลับมาก็มมีีพลลัังเต็ท่ยครบ คยมีแบบช่วงจังหวะไหนที่แบบรู้สึกว่าเราทางานหนักึ้นแบบว่าเฮ้ยไม่ไหวแล้วะเน <c oughs> ีน่ยก็เนี่ยจะเป็นช่วงตั้งแต่แบบอ่าจริงๆตั้งแต่ต้นปีเนี่ยถึงถึงประมาณเดือนสิบอะไรเงี้ยเลยอ่ะต่อเนื่องมากเลยแล้วก็แทบไม่ค่อยได้พักเลยทั้งคอนเสิร์ตทั้งถ่ายซีรีส์ทั้งอีเวนต์ถ่ายรายการอะไรเงี้ยคือมันมันมันเยอะไปหมดอะไรเงี้ยก <c oughs> ็เลยรู้สึกว่าไม่ไม่ค่อยได้มีพาร์ทที่เราได้อยู่กับตัวเองเท่าไหร่เลยนะพอพอช่วงนี้ได อ่าซีรีส์ปิดกล้องแล้วแล้วก็อ่าได้อยู่กับตัวเองได้อยู่กับเพื่อนมากขึ้นรู้สึกว่ามันบาลานได้ดีกว่าเนี่ยครับชนั้นจัดการทํานยังไงแบเวลามันดิ่งขนาดนั้นมันรู้สึกว่เหนื่อยมันนื่ช่วงที่มันต่อมากๆมันก็ไม่มีเวลาจัดการเลยเพราะเหมือนแบบนอนเดึกตื่นเช้าทํางานทัไงมันไม่ไม่มีเวลาให้คิดอะไรเลยคือจําได้ว่าเป็นช่วงที่แบบกลับมาแล้วคือต้องนอนเพื่อตื่นไปทํางานอย่างเงี้ยไปเรื่อยเอยะไรเงี้ยก็มันก็เขาเรียกว่าอะไรเดียวมันก็มันก็เป็นช่วงหนึ่งของของของปีอ่ะเราน ได้พักมันก็หายไงซึ่งช่วงที่ได้หยุดช่วงแรกๆเนี่ยเหมือนแบบไม่รู้จะไปไหนเลยเพราะมันชินกับการที่เราไม่ได้ไปไหนเลยเอ,ออก,ก็วันที่ได้อยู่วันแรกก็แบบงงๆว่าเฮ้ยไปไหนดีเลยจะไม่รู้จะชวนใครไปไหนดีเพราะมันแบบมันงงอ่ะเพราะเหมือนเราเราใช้ชีวิตอยู่กับการที่แบบทํางานทุกวันมาหลายวันอะไรเงี้ยมุกอ้อนกับงานไม่ได้หรอเวลาไปเที่ยวอะไรนะครับมุกอ้อนกับงานไม่ได้ไหมเวลาไปเที่ยวไม่นะครับ ไม่เลยไม่หมายว่าถ้าช่วงที่ไปเที่ยวเราก็ไม่มีเรื่องคือลักษณะงานเราไม่ใช่งานที่ต้องมาทําตอนเที่ยวอยู่แล้วไงเพราะฉะนั้นเราก็ช่วงที่พักผ่อนเราก็พักผ่อนเต็มที่ครับมีเที่ยวถึงขั้นแบบว่าแบบโค้ชอะไรลงวิดเตอรอะไรอย่าไม่มีอันนั้นน่แวอย่างสิ้นปีนี้ที่แพงอะไรนะครับปีนี้แต่ว่าไปเที่ยวอะไรสิ้นปีเหรอครับก็โอ้โหอ่า จากการไปญี่ปุ่นมาไปซื้อกล้องซื้อกล้องมาคิดว่าเนี่ยเดี๋ยวสิ้นปีมีไปเที่ยวหนึ่งต้นปีหน้ามีไปเที่ยวสักสามที่อะไรเงี้ยคือแพงไปแล้วอะไรเงรี้ยหลายพราะคิดว่านั่นหลังจากการจะเปิดกล้องซีรีส์ตอนช่วงประมาณแบบน่าจะประมาณเขาเรียกว่าอะไรเดียวประมาณเดือนสามเดือ,อนสี่อะไรเงี้ยก็คิดว่าน่าจะต้องแบบน่าจะต้องทำงานหนักแน่นอนก็เลยคิดว่าถ้าเที่ยวต้องรีบเที่ยวตั้งแต่ตอนปลายปีนี้กับต้นปีอ่านอั้นเนาะเที่ยวตุนไว้ก่อนครับใช่ ก็แ้าใว่าแผนปีหน้าของเราก็ยังแน่นอยู่ก็แน่นครับแต่คิดว่าต้องแมนจใช่ดีกว่าเดิมครับเคยเคยเคยไปเคยไปเช็คดวงไหมเช็คดวงเหรอไม่ไม่ได้ไปเช็คจริงจังแต่ว่าก็ชอบมีมีคนมาทักอะไรอย่างเงี้ยมากกว่ามากกว่าไม่เขาเขาก็แค่บอกว่าเออแบบปีหน้าจะงานเยอะอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกว่ามีมีมีไปต่างประเทศเขาบอกแต่ไม่ได้มีดีเทลอะไรมากมายครับครับผมแล้วดูแลติ๊งแล้วแล้วแบ่งพาร์ทดูแลติ๊งอะไร้นห่วงไม่เรื่องสุขภาพอ่ะจริงๆแล้วอะงานหนักๆบางคนอะไรอย่าโดยพื้นนฐาค่อนข้างแบบ ไม่ได้มีอะไรมากอาจจะแบบเป็นคนที่ต้องต้องนอนเยอะหน่อยเลยชินกับการนอนเยอะแต่ช่วงนี้มันนอนน้อยๆจนชินมันก็ชินของมันอ่ะแต่ว่าเราก็จะเน้นกินกินอาหารที่มันโอเคหน่อยแล้วก็ถ้าวันไหนว่างก็จะพยายามออกกําลังกายให้ได้นะครับอย่างวันนี้ก็มีไปวิ่งครับทำงานหนักๆก็มันยังไม่มีเอฟเฟกกับร่างกายเนาะไม่มีครับยังยังหนุบแน่นอยู่ยังได้อยู่รับงานได้เรื่อยรับงานได้เรื่อยๆครับโอเคเอาไปค่ะดีว่าเป็นยังไงบ้างครับ อตาใช่ไหมครับดีอ่ไม่ไม่เป็นไรเลยครับผมก็ตอนแรกเข้าตัวนี้แล้วก็นึกว่าจะแบบเจ็บมากเลยคือก็อาจจะระคายเคืองตอนโดนแหละแต่ว่าไม่ไม่มีอะไรครับปลอดภัยไม่ต้องห่วงครับเขาแข็งแรงดีอันนี้คือที่โดนใช่ครับใช่ครับตกใจไหมตกใจไหมตอนโดนตกใจเขาเดินไม่ได้เห็นตอนโดนเห็นเนาะเขาเดินมาแล้วบอกมีอะไรติดตามให้ดูให้หน่อยอะไรเงี้ยแล้วพอเปิดเข้ามาแล้วมันก็มีเศษก็เลยเออแบบช่วยกันเอาออกอะไรเงี้ยก็ไม่ไม่ต้องห่วงนะครับปกติดีครับโชคดีไม่ได้เป็นไรครับ เราก็ระวังมากขึ้นเต็มแต่ป่านนี้เวลาเวลาไปอะไรแบบนี้เวลาไปเจอไปงานอะไรแบบนี้ทีมีลูกเมียอะไรแบบก็ครับผมแต่ว่าจริงๆแบบพวกแฟนๆเขาก็น่ารักเขาก็เตือนเตือกันแล้วแหละว่าเอ้ยครั้งหน้าต้องระวังมากขึ้นนะซึ่งคนที่ทำเขาไม่ได้ตั้งใจเราเราก็รู้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นก็พอเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นนะผมว่าครั้งหน้าทุกคนก็จะระวังตัวมากขึ้นทั้งทั้งตัวเราเองแล้วก็แฟนๆทุกคนนะแต่ปกติเวลาไปไหนมันก็ไม่ค่อยยิ้มคำจุดตุวอะไรประมาณนี้ไม่ไม่ไม่ค่อยครับแต่อันนี้มันอาจจะเป็นช่วงเฟสตติววววัลลลหรรรรออออออชช่่่่่งงงงงแแแบบบบบบเเเเเเเทศกกกกกกาาาาาาา้้้้็็ยยยยยยจจจะะะะซ์์ไไไไไไพสสใูๆีีีีมมมดดน ครับ